พูดถึงเรื่องภาวนาสี่เนาะ กายภาวนา ศีลภาวนา จิตภาวนา แล้วก็ปัญญาภาวนา ทีนี้ตัวกายภาวนาเนี่ย
ไม่ได้ยินเสียงพระอาจารย์เลยค่ะ
เขาขับเน้นเรื่องอะไร เรื่องธรรมชาติสิ่งแวดล้อม เรื่อง เกี่ยวกับการเสพการบริโภค การ ใช้สอยปัจจัยสี่ แล้วก็การใช้ตาหูจมูกลิ้นกายใจโดยการปิดไม่ให้บาป ไหลเข้าทางจิต แล้วก็เรื่องสุขภาพร่างกายอยู่อย่างไร้โรคอยู่อย่างมีคุณภาพชีวิตที่ดีใช่ไหม ฉะนั้นกายภาวนาก็กลายเป็นเรื่องของร่างกายด้วย เรื่องของการใช้ตาหูจมูกลิ้น ตาตาหูจมูกลิ้นกายใจด้วย แล้วก็เกี่ยวกันในเรื่องของการเสพการบริโภคการใช้ปัจจัยสี่ โดยปัญญาเป็นต้นด้วย สรุปก็คือว่า ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์จะอยู่กับธรรมชาติอย่างไรที่จะไม่ทำลายธรรมชาติสิ่งแวดล้อม อยู่โดยการที่ว่าอยู่กับธรรมชาติโดยการเข้าใจกระแสชีวิตตามความเป็นจริงว่ามนุษย์ก็เป็นส่วนหนึ่งธรรมชาติด้วย แล้วก็ไม่ทำลายธรรมชาติเพราะเมื่อทำลายธรรมชาติแล้วธรรมชาติก็จะย้อนกลับมาทำลายธรรมชาติของมนุษย์เอง ประการต่อมาก็เกี่ยวกันในเรื่องของเมื่อไม่ทำลายธรรมชาติแล้วก็รู้จักที่จะใช้สอยปัจจัยสี่ โดยการที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดและมีการเบียดเบียนกันน้อยที่สุด และยังมีการฉลาดในการใช้ตาหูจมูกลิ้นกายใจในการสัมพันธ์กับธรรมชาติสิ่งแวดล้อม สุดท้ายก็พูดถึงในเรื่องของสุขภาพร่างกาย อยู่อย่างคุณภาพชีวิตที่ดีไร้โรค มีการดูแลตนเองได้ดีอย่างไรเป็นต้น อันนี้เรื่องของกายภาวนา ส่วนเรื่องของตัวศีลภาวนาเนี่ยเป็นเรื่องของการปฏิสัมพันธ์ เกี่ยวเรื่องอาชีพเกี่ยวกับเรื่องวินัย การปฏิสัมพันธ์ก็หมายถึงมนุษย์ที่ปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์เนี่ย เชื่อมประสานกันยังไง กลมกลืนกันอย่างไรชนิดที่ไม่ขัดแย้งกันเนี่ยปกติก็คือไม่แปลกแยกจากธรรมชาติสิ่งแวดล้อมอันนั้นคือเรื่องของกายภาวนา ไม่แปลกแยกจากเพื่อนมนุษย์ คำว่าไม่ไม่แปลกแยกกับเพื่อนมนุษย์ก็หมายความว่า สามารถที่เชื่อมประสานกับเพื่อนมนุษย์ได้อย่างดีใช่ไหม การเชื่อมประสานก็คือรู้จัก ในการที่จะเอาใจใส่มีเมตตาต่อกันมีไมตรีต่อกันสมัครสามัคคีกลมกลืนเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เป็นการอยู่อย่างไม่เบียดเบียนกันในแง่ของการปฏิสัมพันธ์กัน อย่างนี้เป็นต้น ในแง่ของอาชีพ อันนี้ก็คือการแสวงหาทรัพย์ ด้วยเรี่ยวแรงด้วยกำลัง ด้วยความหมั่น ด้วยความได้มาโดยธรรมเป็นของชอบธรรม ได้ทรัพย์มาแล้วก็ฉลาดในการดูแลตัวเองฉลาดในการดูแลบุคคลที่เกี่ยวข้อง แล้วก็มีการจัดสรรคัดสรรทรัพย์นั้นการทำสิ่งที่ดีงามอย่างไรเป็นต้น ตลอดถึงในเรื่องของเคารพกฎเกณฑ์กติการะเบียบวินัย จนสามารถ จัดสรรกฎเกณฑ์กติกาเหล่านั้นให้มันเอื้อต่อการที่จะพัฒนามนุษย์กันได้อย่างแท้จริง อย่างนี้เขาเรียกศีลภาวนา สูงกว่าด้านศีลก็เป็นด้านของด้านของจิตภาวนา ด้านจิตใจเนี่ยสำคัญมากว่าเราจะพัฒนาจิตยังไง ถ้าในชั้นของคำสอนท่านพูดถึงในเรื่องของสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานด้วยก็คือพูดถึงคุณภาพพูดถึงเรื่องสมรรถภาพ เรื่องสภาพจิตใจ ถ้าคุณภาพเนี่ยพูดถึงเรื่องศรัทธานะ ความเชื่อมั่นที่ประกอบไปด้วยปัญญา เชื่อมั่นในการทำความดี และถ้าคุณภาพนั้นพูดในเรื่องของตัวพรหมวิหารด้วยคือการมีเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขาเป็นต้นด้วย แล้วก็มีความกตัญญูกตเวทีรู้คุณตอบแทนคุณมีความละอายต่อบาปเกรงกลัวต่อบาปอบอ้อมอารีทั้งหลายเสียสละใจกว้างเนี่ยเรียกคุณภาพ สมรรถภาพในกลุ่มฉันทะกลุ่มความเพียรความบากบั่นความอดทนการรับผิดชอบความเข้มแข็งกำลังใจที่เด็ดเดี่ยว มีสติคุมตนเองไม่ให้เลื่อนลอย แล้วก็ไม่ทะเลถลายออกไปนอกลู่นอกทาง แล้วก็มีสมาธิมีความตั้งมั่นแห่งจิตมีจิตสงบราบเรียบราบเรียบ มีพลังนุ่มนวลควรแก่การงานนี้เป็นต้น ส่วนสุขภาพจิตก็คือว่าเบิกบานล่าเริงแจ่มใสผ่อนคลาย ระดับความสุขก็คือ สุขที่เกิดจากการเสพวัตถุ อย่างสมมติว่ายอมเอ็ม เวลาเกิดทุกข์ขึ้นมาก็ไปดูหนังฟังเพลง ไปร้องรำทำเพลงอย่างเนี้ยยังอาศัยการเสพวัตถุข้างนอกอยู่แต่ได้ความสุขไม่ได้ สุขแล้วยอมเอ็มยังไปเที่ยวดูทะเลเที่ยวป่าเขาลำเนาไพร ยังเที่ยวไปดูหิมะ ยังพากันไปเที่ยวเล่นตามที่ต่างๆอย่างนี้ก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งแต่เป็นความสุขจากการเสพวัตถุหรือไม่อย่างนั้นนะสุขมากกว่านั้นนะไม่เสพวัตถุไปเที่ยวธรรมชาติ ไปเที่ยวทะเลบ้างดูน้ำตกบ้าง ไปศึกษาเรียนรู้ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเอออันนี้ก็ได้ได้ความสุขที่เกิดจากการ อยู่กับธรรมชาติ หรือสุขที่เกิดจากการได้ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ อ่ะอย่างยกตัวอย่างเช่น ยอมอี้ก็ได้สุขจากการได้ช่วยเหลือผู้คนได้ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ได้เกื้อกูลคนทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้น แล้วก็สุขพัฒนาขึ้นจากจิตใจที่เป็นกุศลสุขที่เกิดจิตที่เป็นสมาธิถึงขั้นระดับคณิกะอุปจาระอัปปนาก็ว่าไปตามลำดับ ทีนี้ ในกรณีได้สภาพจิตที่สุขแล้วเนี่ยก็ต้องมีท่าทีต่อความสุขด้วย เช่น ความสุขในระดับ ในระดับเสพวัตถุ ก็ไม่มัวเมาไม่เพลิดเพลินไม่ติดอยู่ สุขในระดับแห่งการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ก็ไม่ได้ติดอยู่มัวเมาอยู่แล้วก็จมปักอยู่แค่นั้น สุขในการในระดับศีลก็ไม่จมอยู่ในระดับศีล สุขในระดับสมาธิก็ไม่ได้จมอยู่ในระดับสมาธิ แต่เป็นการพัฒนาเพื่อจะให้เข้าถึงความสุขไพบูลย์พิญโยภาพยิ่งๆขึ้นไป อย่างนี้เป็นต้น ก็แปลว่าสุขในแต่ละระดับนั้นน่ะยังไม่ประมาทไม่มัวเมาและไม่จมอยู่พร้อมที่จะพัฒนาให้เข้าก้าวถึงความสุขที่ละเอียดอ่อนประณีตไพบูลย์ยิ่งๆขึ้นไปอย่างนี้เป็นต้น และในส่วนของตัวพัฒนาปัญญาสูงสุดก็คือตรงนี้แหละ มนุษย์เนี่ย ที่จะได้เสรีภาพที่แท้จริงก็คือด้านปัญญา ที่ช่วยดำเนินชีวิตอย่างมีประสิทธิภาพและประสบความสำเร็จ รู้และเข้าใจในสิ่งที่ได้ศึกษาตลอดถึงข้อมูลข่าวสารเนี่ย ทุกวันนี้เวลาเรารับข้อมูลข่าวสารถ้ารับข้อมูลข่าวสารด้วยจิตด้วยใจหรือรับข้อมูลด้วยทิฏฐิด้วยทัศนคติ ที่มีการตอบโต้กันไปมาหรือว่าดูดซึมจนกลายเป็นซึมลึกทุกข์ลึกสุขลึกมัวเมาลุ่มหลงไม่ใช่ปัญญาถ้าปัญญาไม่เป็นแบบนั้น ถ้าปัญญาก็เข้าไปวิจัยแยกแยะ เรียนรู้สิ่งต่างๆอย่างถูกต้องตามความเป็นจริงไม่บิดเบือนด้วยความชอบหรือความชังหรือไม่มีอคติ รู้จักมองรู้จักคิดรู้จักจะให้เข้าถึงความจริง และ ให้ได้ประโยชน์ คือมองให้เห็นความจริง มองให้ได้ประโยชน์ มองให้เข้าถึงความจริง แล้วก็สามารถในการจะแสวงหาความรู้ความคิดและความสามารถแล้วก็ความรู้ที่ มีนั้นเอามาเชื่อมโยง ให้รู้จักคิดใหม่ๆเพื่อใช้ในการแก้ปัญหาและก็สร้างสรรค์ยิ่งๆขึ้นไปถ้าอย่างนี้ก็ชัดเลย ถ้าพัฒนาทั้งกายภาวนาศีลภาวนาจิตภาวนาและปัญญาภาวนาได้จริง มันก็เข้าถึง เข้าถึงความสงบความเยือกเย็นหรือเข้าถึงเสรีภาพที่แท้จริงได้เป็นเสรีภาพที่เป็นไปกับการพัฒนาด้วยสร้างสรรค์ด้วยงี้เป็นต้น